คุณแพทองธารชินวัตรหรืออุ๊งอิ๊ง ลูกสาวหัวแก้วหัวแหวนของคุณทักษิณชินวัตร เกิดปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า เธอโตมาในตระกูลการเมืองแต่ตอนเด็ก เธอบอกว่าไม่เคยคิดจะเป็นนักการเมืองเลย เธอเรียนจบด้านรัฐศาสตร์จากจุฬาและต่อปริญญาโทที่อังกฤษ ก่อนจะกลับมาเป็นนักธุรกิจและบริหารโรงแรมของครอบครัว จุดเปลี่ยนคือปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เธอถูกดันขึ้นเป็นหัวหน้าครอบครัวเพื่อไทย ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เธอคือหนึ่งในแคนดิเดตนายก และในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ประเทศไทยก็ได้เห็นเธอก้าวขึ้นสู่ตำแหน่งนายกรัฐมนตรีคนที่ สามสิบเอ็ด ในวัยเพียง สามสิบแปด ปี แต่ล่าสุดด้วยกรณีที่มีคลิปเสียงสนทนากับสมเด็จฮุนเซน เนื้อหาของการเจรจาทำให้หลายคนมองว่า เธออาจจะให้ความสำคัญกับฮุนเซนมากกว่าประเทศ ทำให้เธอถูกพูดถึงในด้านลบ ส่งผลต่อคะแนนนิยมและความมั่นคงของรัฐบาลเป็นอย่างมาก อนาคตเส้นทางการเมืองของคุณอุ๊งอิ๊ง และตระกูลชินวัตรจะเป็นอย่างไร ต้องจับตามองต่อไปค่ะ